เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Phantom นะครับผม Phantom Tang Dynasty หรือเป็นเกมแบบราชวงศ์ถังแบบผีๆหน่อยเกมผีๆอ่ะเป็นเกมMMORPG เป็น 3D Action นะครับผมเป็น Open World นะแต่เกมเป็น Open World เดี๋ยวผมลบตัวละครเก่าออกก่อนดีกว่านะครับผมตัวนี้เพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเองยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผม เป็นเกมแนวผีๆเดี๋ยวผมก็ลองเล่นดูหน่อยแล้วกันนะครับผมหนีเกมจีนไม่ได้จริงๆชีวิตโห มาครับเริ่มจากการแต่งตัวละครนะครับผมมันจะเลือกให้เรานะครับมีทั้งหมด ก็มี เพศชายเพศหญิงนะครับผมแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับผมดูกับ กราฟิกนะครับผมดูกราฟิกไปด้วยเลยนะครับผมอันนี้เล่นผ่านมือถือนะครับผม ถึงปรับได้ขนาดนี้นะผมเป็น HD นะครับเป็น Full HD นะครับผมเป็น 1080 นะครับ นี่ก็ผู้หญิงนะครับผมก็มีเหมือนกันครับผมมีชุดให้ทั้งหมด3ชุดนะครับผม เราเลือกสรรได้เลยนะครับที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวกันเอาเนาะนะครับมีสีหลากสีเลยครับผมเขียวแดงขาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันอันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวนู่นนี่นั่นมากมายนะครับผม อันนี้สายนะครับผมสายนะครับเป็นนักสืบนะครับผมมีนักสืบแล้วก็มีพจน์หยินหยางแล้วก็มีนักบวชนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะนักสืบนะมันก็เหมือนกระบี่ใช่ปะ โอเคมาดูที่ทางพจน์บ้างดีกว่านะครับผม
阴阳相报，五行为和。
นี่ครับผม มียันด้วยเอาไว้ปราบผี นี่แหละ ก็สวยดีนะผมใช้ได้นะสายนี้เป็นสายเมดนะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นนักบวชนะครับผมเป็นนักบวชนะเป็นสายฮิวสายอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม น่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่นะ สวยอยู่ครับผมสวยมิกงมิโกะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใช่มันคนละอย่างครับผมอันนี้มันประเทศจีนนะครับเป็นเกมของทางจีนนะครับผม โอเค ไปดูของฝั่งผู้ชายกันบ้างนะครับผมฝั่งผู้ชายก็จะเป็น มีเหมือนกันครับผมมีเสื้อเหมือนกันนะมีหลากสีเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นสีดำสีเขียวอะไรก็ว่าไปสีออกมาแบบส้มๆหน่อยนะครับผมน้ำตาลสีเบจหน่อยนึงอะไรเงี้ย คราวนี้สายก็จะเหมือนกันอยู่นะครับผมก็จะมีนักสืบเหมือนกันนะครับผม มีพรตนะครับผมมีพรตหยินหยางเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันก็คือฝั่งผู้หญิงจะเป็นนักบวชนะครับผมฝั่งผู้ชายจะเป็นจอมยุทธนั่นเองครับผม เราก็สามารถเลือกตรงส่วนนี้ได้นะครับผมมันมีความแตกต่างกัน ระดับหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมนี่คือจอมยุทธนะครับผมดาบใหญ่นั่นเองครับผม
侠之大者，为之天下。
โอ้ใหญ่จริงๆครับผม ก็น่าเล่นนะครับผมอ๋อโอเคนะเกมตัวนี้ก็ออกมาได้สักพักแล้วแหละผมลองไปเช็คดูนะก็ประมาณปีที่แล้วประมาณธันวาปีที่แล้วนะช่วงนั้นนะ ก็น่าสนใจนะผมเกมนี้ โอเคเราก็จะมาปรับแต่งชุดเราจะเลือกตัวละครผมเอาผู้ชายแล้วกันนะเอาเป็นผู้ชายนะ เป็นผู้ชายเสร็จแล้วก็เลือกชุดสีขาวนะครับผม ต่อมาจะให้เราเลือกทรงผมนะครับผมเป็นดีไซน์นะครับผม เลือกแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมจะเป็นทรงแบบเกาหลีเกาหลี Japan K-pop อะไรก็แล้วแต่เราจะแต่งนะครับผมจัดการไปได้เลยนะครับ โอเค ทรงนี้ก็เข้าท่านะครับผมดั้งเดิมไม่เกี่ยวทรงผมนะผมเอาหน้าตาไว้ก่อน เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนดีกว่าว่าจะแบบไหนสุดท้ายเราก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนเดิมนะครับผม นะโอเคมันสามารถปรับแต่งเพิ่มได้อีกนะครับผมอันนี้คือเลือกแบบคอนเซปต์ที่เราต้องการก่อนอะไรเงี้ยเผื่อเราจะเอางี้ผมเอาแนวนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวปรับมาตรงนี้นะครับผมก็เลือกได้นะฮะจะเป็นทรงผม จะเป็นคิ้วจะเป็นจมูกจะเป็นอะไรก็สามารถปรับแต่งได้นะครับผม ต่อมาก็มาตั้งชื่อกันครับผม เราก็จะใช้ชื่อเหมือนเดิมนะผมชื่อว่า Bigoil ผมก็จะใช้ชื่อ Bigoil นะครับผม ตรงนี้จะเป็นเลือกโปรไฟล์นะครับว่าเราจะเอาโปรไฟล์เป็นรูปอะไรดีนะครับผมจะมีโปรไฟล์ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวละครนะ โอเค ชื่อ Bigoil นะครับผม Big Oil เริ่มไม่ใช่นะครับเดี๋ยวลบอ่อน ไงดีละไม่ใช่กดนี้ครับผม ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่าชื่อนี้ยังไม่ถูกลบนั่นเองครับเพราะว่าตัวละครที่ผมลบไปตอนแรกนะครับคือมันชื่อว่า Bigoil อยู่แล้วนะครับผมเสร็จแล้วมันต้องรอเวลาถึง70กว่าชั่วโมงนะครับกว่าจะลบออกได้นะครับตอนนี้ก็เอาชื่ออื่นไปก่อนแล้วกันอาจจะเป็น Bigoil ใส่ตัว A ตัว B หรือตัว Z หรือว่าอะไรก็ได้ครับใส่ไปก่อนนะครับผม ให้มันแบบคิดว่า มัน ไม่ซ้ำกับใครก็พอแล้วนะ เกมนี้ มางั้นก็เอาเป็นชื่อนี้แล้วกันนะครับผมโอ้ยตัวอักษรเอ๊ะเปลี่ยน <laughs> โอเค Bigoil เหมือนเดิมนะครับผมให้มันอ่านง่ายๆเข้าใจง่ายๆครับจะเป็น BalorPunch ก็ยังไงอยู่เนาะเอา Bigoil ใส่ Z แล้วกันนะครับผมใช้ได้นะ โอเคเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พอเปิดมาที่ตัวเกมนะครับผมมันก็ต้องมี cutscene ใช่ไหมผมข้าม cutscene ไปเลยแล้วกันนะเพื่อความย่นเวลานะครับผม
别睡了，快跟本大爷起来，
โอ้โห ก้อนแป้งนะครับผมมารับเรานะครับผม
这村子太不对劲了。
เป็นหมู่บ้านเราก็กด quest ตามปกตินะครับผม ไป
团子，
ปุ๊บเราก็จะคุยกับก้อนแป้งนะครับว่านี่หมู่บ้านอะไรยังไงนะครับผม
说了多少次了，在村庙附近切不可说人话，会吓着百姓的。
ต่อไปเราก็เริ่มทำภารกิจนะครับผมเริ่มไล่เข้าไปในหมู่บ้านนะครับผมทำตามเนื้อเรื่อง quest หลักกันไปเลยนะครับผม
说了多少次了，叫我天禄大人。
พอเราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมในหมู่บ้านนี้ก็จะมีแต่คนที่ป่วยเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับผมไม่สามารถตื่นได้นั่นเอง นะครับผมแล้วเราก็ต้องไปเจอกับ นักบวชหญิงหรือเปล่านะครับผมที่เป็นหมอนะครับผมเราก็จะคุยกับเขานะครับเป็น NPC นะครับ
这是你的小狗，快让它走开，不要妨碍我救人。
ที่จะพาเราเดินเรื่องในเนื้อเรื่องหลักนะครับผมไปได้เรื่อยๆนั่นเองครับผม พอเราคุยกับสาวน้อยเสร็จนะครับผมเราก็จะใช้วิชาในการมองดูนั่นเองครับนี่ครับผม เมื่อเราใช้วิชาในการมองดูนะครับผมเป็นการแบบมองดูว่ามีพลังปีศาจมีอะไรไหมปรากฏว่าในคนในหมู่บ้านนะครับผมก็มีไอของปีศาจนั่นเองครับผมที่เป็นสาเหตุทำให้คนในหมู่บ้านล้มป่วยกันไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะครับผม
积极如律令。
เราก็ต้องหาเบาะแสนะครับว่าที่มาที่เป็นที่ไปของพวกมันเป็นอะไรมายังไงเป็นยังไงถึงจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องเดินทางไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมเพื่อหาเบาะแสต่อไปนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านอยู่สูงมากเลยนะครับผม
村长爷爷，
ก็หลังจากที่เราไปคุยกับ
打扰了，是村长介绍我过来的，
NPC เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
请问你还记得
เราก็ต้อง
见到黑衣人的情景吗？
มาดูและสำรวจพื้นที่นะครับก็คือเขาได้กล่าวถึงชายชุดดำนะครับผมในแถวท่าเรือเนาะใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูนะครับผมตามนี้เลยนะครับ
记得记得，千真万确，只是今天一我准备出去找些鱼。
หลังจากที่ทำภารกิจมาสักพักนะครับผมเราก็จะได้คุยกับ NPC ผู้หญิงนะครับผมซึ่งนางก็จะบอกเราว่ามันมีที่เก็บเหล้านะครับผมอยู่ในภูเขา
请问那忘忧谷怎么走？
ลืมทุกข์นะครับผม
一直向西就到了。
ภูเขานี้นะครับเป็นภูเขาที่
进到忘忧谷，跨过一座桥，就是村长深谷。
น่าจะมีความเกี่ยวข้องจากเบาะแสต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับ เรื่องไอปีศาจนะครับทำให้คนในหมู่บ้านนี้ล้มป่วยนะครับผมดังนั้นเราต้องไปพิสูจน์นะครับผม
多谢了，这就去看看。
เราก็เลยเดินทางไปนะครับผมไปที่ภูเขานั้นนะครับผมแล้วพระเอกจะเกิดอะไรขึ้นนั้นไปดูเลยครับ ก็หลังจากที่เราสลบไปนะครับผมก็ไปนิมิตเห็นอาจารย์ที่ได้เสียไปแล้วนะครับผม
师傅，
ก็ได้มาสั่งสอนเราในเรื่องที่เราไม่เข้าใจนะครับผม
你可知道降妖之人最难的是什么吗？
徒儿不知，请师傅指教。
虚无之道，力有深浅，深则兼备于形，浅则危及于心。降妖易，降妖心难。
靠近，
พอเรามาถึงจุดนี้นะครับผมน้องก้อนแป้งนะครับผมก็จะบอกเราในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับผม
势必引起他们的警觉。小心背后！
ซึ่งมันมีความน่าจะเป็นนะครับผมมีพลังปีศาจที่แข็งแกร่งอะไรก็ว่าไปนะครับผมพอเราเข้าปุ๊บจะเป็นการเข้าสู่โหมดโจมตีการต่อสู้นะครับอันนี้ก็คือ gameplay แล้วนะครับผมเข้าสู่ gameplay ของเกมตัวนี้แล้วครับผม จะเป็นการต่อสู้นะครับเหมือน dungeon นะครับผมเป็นขั้นๆไปนะครับผม ใน loop นี้ก็เจอกับปีศาจเป็นวิญญาณนะครับผมเราก็จะใช้ skill นะครับผม กดตีได้นะครับมี skill มี dash นะครับผมสามารถหลบหลีกได้นะครับผม มี skill ต่างๆนะครับผมอลังการมากเลยนะครับผม ก็เป็นวิชานะครับในการปราบผีผนึกวิญญาณนะครับผม
妖气退散。
หลังจากที่เราสู้เสร็จแล้วนะครับผมมันจะเข้าสู่ cutscene
小心，前面有人！
หนึ่งนะครับผมเราจะเจอบุคคล2คนนะครับผมยืนอยู่ฝั่งข้างหน้าของเรานะครับผมให้เราไปนั่งฟังแอบฟังใกล้ๆนะครับผม เราจะเจอตัวละครอยู่ 2ตัวก็คือคุณยายซุนนะครับที่เราได้พูดถึงกันตั้งแต่แรกใช่ไหมครับผมกับ
别丢下我好不好？我真的好想你。
น้องปลานะครับผม
我一定会做个好孩子的，
ก็คือลูกปลาน้อยนั่นเองครับผม
求求你了，别走好不好？
小鱼乖啊，乖，婆婆答应你，婆婆会一直看着小鱼长大的。
真的吗？婆婆，你走了以后，我好害怕，害怕极了。不过，小鱼已经长大了，我现在已经可以保护好婆。等等，是谁在那边？
หลังจากที่คุณยายได้ไปเกิดใหม่นะครับผม
你们是谁？在说什么？
คราวนี้ลูกปลาน้อยก็มาเห็นเราเข้านะครับผมก็คิดว่าเรานี่เป็นศัตรูและทำให้คุณยายเนี่ย หนีจากเธอไปนะครับผม
绝对不会让你们再把婆婆带走的。
เอาคุณยายไปซ่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยโกรธแค้นนะครับผมไม่ชอบขี้หน้าเรานะครับ เราเลยจำเป็นต้องเข้าสู่ boss fight ในครั้งนี้นะครับผม ก็มาดูนะครับว่าเวลาสู้กับลูกปลาน้อยนะครับผมหรือปีศาจดึกดำบรรพ์ในตำนานนะครับผมจะโหดขนาดไหนนะครับ นี่คือ boss fight นะครับเราต้องใช้การแปลงร่างนะครับผมอันนี้คือยันสำหรับแปลงร่างนะยันสำหรับแปลงร่างนะครับผม จะเพิ่ม ability บางอย่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยครับชุดเท่มากครับผม เหมือนปีศาจในตำนานเลยอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเข้าสู่ฉาก boss fight แล้วนะครับผม นี่ก็จะบอกเลือด HP นะครับผมแล้วก็อัตราความโกรธนะครับผม มาเรามาลองกันสักตั้งหนึ่งนะครับผมปึ๊บเขาจะขี่ปลาอย่างนี้นะครับผม โอ้โหมีขีด skill นะครับมันเป็นวางการวาง skill บอกนะครับผม สามารถยัดหลบได้ด้วยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเราก็กดโจมตีไปนะครับผม
哼，还不允许你进大营啊！
妖气退散。
记得醒来那天，我被困在一幅画里，身边只有无边的孤寂，没有人发现，没有人陪伴，只有婆婆时常来看我。但婆婆好像总是不开心，时常暗自流泪。终于有一天，我能从画中走出来陪着婆婆了。婆婆还给我取了名字，小鱼。小鱼好喜欢婆婆取的名字，也好喜欢和婆婆在一起快乐的生活。可是那天，她抓着我的手，再次流下了眼泪。小鱼再也找不到婆婆了。婆婆，你去了哪里？你不要小鱼了吗？
เอาเลยครับผมก็หลังจากที่เราได้สู้ในแมปต่างๆแล้วนะครับกับ
陆天灵曾教过你们引魂之术吗？
boss fight ไปแล้วนะครับกับปาน้อยนะครับผมแล้วก็เราก็ผ่าน cutscene มาแล้วนะครับผมในฉากนี้เราจะต้องพาปาน้อยเนี่ยไปพบกับยายอีกครั้งหนึ่งเพื่อพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
引魂之术，是了，没有三魂七魄，肉身虽亡，但魂魄离体后，应当还会在人间徘徊一阵。
โดยใช้วิชาที่เราได้เรียนมานะครับเป็นวิชาเรียกวิญญาณนะครับผม มา จงออกมาเถอะคุณยาย วิชาเรียกวิญญาณยาย ไม่มีเอาวิชาเรียกวิญญาณรอบที่สองยาย หลังจากที่ได้ลองมาหลายรอบนะครับผมก็ไม่สามารถเรียกคุณยายได้นะครับผมจำเป็นที่จะต้องไปหาที่ที่คุณยายอะไรอาวรณ์มากที่สุดนะครับผมจะเป็นที่สุดท้ายที่คุณยายจะไปอยู่นะครับผม และที่ของนั้นก็คือใต้ต้นไม้แถวท่าเรือนั่นเองครับ
这里是。
เราจะมาลองใช้ท่า
总会和我在这里。
วิชาเรียกวิญญาณตรงนี้นะครับผมเผื่อจะได้เจอคุณยายซุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
婆婆在树下眯起我藏。
คราวนี้แหละเราต้องทำให้ได้ โอ้ยมา พร้อมแล้วนะพร้อมลุยเลยนะเอาเลยนะวิชาโอมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียง เรียบร้อยครับ แล้วคุณยายก็ได้โผล่ออกมานะครับเข้าคัตซีนนะครับผม
婆婆，我就知道你还会回来陪小鱼的。
婆婆也很想小鱼，只是小鱼不能一错再错了。
一错再错，小鱼只是想要婆婆回来，
และเกมก็ได้บอกเราว่าจริงๆแล้วคนในหมู่บ้านนั้นนะ
小鱼哪里做错了吗？
ที่โดนไอปีศาจนะครับผมเข้าไปทำลายร่างกายนะครับที่จริงแล้วเกิดจากความคิดถึงขอ
小鱼，
งตัวปลาน้อยเองนั่นเองครับผมทำให้เกิดพลังอันมหาศาลครับทำให้คนที่เป็นคนธรรมดานะครับได้
婆婆已经死了，婆婆再也不能像之前那样陪着小鱼。
โดนผลกระทบไปด้วยนั่นเองครับผม หลังจากนี้นะครับผมปลาน้อยลูกปลาน้อยก็เข้าใจในอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับก็เลยช่วยทำให้หมู่บ้านกลับมาเป็นเช่นเดิมนะครับผมเนี่ยตามคัตซีนเลยนะครับผม โอ้ขี่ปลาปลาวาฬยักษ์
小鱼虽然还不能放下，
มานะครับผม ก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับผมต้องปล่อยวางแม้จะปล่อยวางไม่ได้นะครับผมก็
但是小鱼已经从梦里醒来了。
ต้องเข้าใจในสิ่งนี้และช่วยเหลือชาวบ้านให้กลับมาเป็นปกตินะครับผมและทุกคนก็ลุกขึ้นมานะครับ อันนี้คือตัวละครต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครที่อาจจะได้เจอในภายภาคหน้านะครับผมไม่รู้ตัวอะไรนะเป็นปีศาจกวางหรือเปล่า เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ The Phantom นะครับผม โอเค Phantom ก็เป็นเกมปราบวิญญาณปราบปีศาจนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจมากเป็นเกม Open World นะครับผมก็เป็นเกมเรียกว่าเฉพาะกลุ่มก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับผม สำหรับตัวผมเองก็รู้สึกว่ามีความน่าสนุกนะครับผมจริงๆแล้วผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะผมมานั่งตัดนะครับผมนั่งอ่านตัวละครอ่านอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผมถ้ามีคลิปนี้ <laughs> ถ้ามีคลิปหน้าต่อนะโอเคนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม